ครับวันนี้เราก็จะพามา craft ค้อนศึก Frostner กันนะครับ นี่ครับค้อนศึก Frostner แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบในการ craft Frostner ก่อนนะครับแล้วก็ให้มาที่โตฟอร์แล้วก็เข้าไปดูนะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ ในตอนแรกค้อนศึก Frostner เนี่ยจะยังไม่ได้มีในโต๊ะ craft นะครับ แต่อันนี้ผมจะให้ดูว่าวัตถุดิบใดที่สามารถปลดล็อกสูตร craft ค้อน Frostner ได้นะครับ การที่จะปลดล็อกสูตรการ craft ค้อน Frostner เนี่ยต้องมีนี่ครับ Ymir Fist นะครับวัตถุวัตถุดิบอันนี้หาได้จากไหน หาได้จาก map นะครับ map ที่มีถุงเงินในลักษณะนี้นะครับ เป็นร้านค้าที่ชื่อว่าร้านโฮดอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง map ร้านค้าหรือโฮดอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็จะมี barrier ที่มีอักษร rune ป้องกันรอบด้านเลยนะครับ นี่โฮดอ แล้วก็จะทำการคุยกับโฮดอนะครับ แล้วก็ซื้อยีเมียยีเมียฟิตนะครับ มาเพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกในตัวของสูตรการค้า Frostner นะครับ เราจะหาโฮดอถุงไอร้านค้าโฮดอนี่ได้จากไหน อ่า มันมีก็มีวิธีมากมายนะครับ แต่สำหรับวิธีผมนะครับ ผมก็ใช้วิธีล่องเรือหาบริเวณจากรอบๆก่อนนะครับ เราต้องทำการล่องเรือไปรอบๆพื้นที่นะครับ และเมื่อเรือของเราหรือตัวของเราเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณที่มีถุงแล้วเนี่ย มันก็จะเปิดเผยตำแหน่งเนี่ยนะครับ เผยตำแหน่งของโฮดอว่าอยู่ที่ไหน แต่ของผมโชคดีหน่อยนะครับ ที่ว่าอยู่ใกล้ๆ ก็ในการซื้อซื้อวัตถุดิบจากโฮดอนะครับ ก็ให้เราเตรียมเงินมาด้วยนะครับ ในที่นี้ผมก็ได้ใช้เงินไปหมดแล้วนะครับ เงินนี้หาได้จากไหน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ ว่าเงินหาได้จากไหน นี่นะครับวัตถุดิบแรกของเรา Ancient Tree ก็ให้เราฟันไป นี่นะครับ วัตถุดิบแรกของเรา ก็จะได้มาเป็น Ancient Break เดี๋ยวเราไปต่อวัตถุดิบที่สองกันเลยนะครับ เราก็มาถึงจุดที่มีวัตถุดิบชิ้นที่สองแล้วนะครับ ก็คือ map Mountain นะครับ map เทือกเขา เราก็จะมาเอา Silver นี่ก็จะได้ตัวนี้มาวัตถุดิบชิ้นที่สอง Silver Ore เราก็จะนำกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าเตาหลอมเหมือนเดิม หลังจากที่เรานำเงินเข้ามาเข้าที่เตาหลอมแล้วนะครับ เราก็จะถลุงได้แร่เป็นแร่ silver นะครับ อันนี้คือวัตถุดิบชิ้นที่สองครับ ส่วนวัตถุดิบชิ้นที่สามเนี่ย เราก็มาดูกันว่ามันต้องใช้กี่อัน มันใช้ยีเมฟิตห้าอันนะครับ ก็ให้เราเตรียมเงินไปให้พอด้วยนะครับ เราก็จะไปตำแหน่งของโฮดอที่เราได้ mark ไว้ นี่นะครับ เราก็มาที่โฮดอแล้วก็กด talk ยีเมียฟิตอันละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใช้ห้าอัน ฉะนั้นเราต้องเตรียมตังมาหกร้อย หกร้อยบาทนะครับ ในที่นี้ผมใช้ใช้เงินไปจนเหลือห้าสิบห้าบาทแล้วนะครับ นี่คือวัตถุดิบชิ้นที่สามนะครับ ส่วนวัตถุดิบชิ้นสุดท้าย เราก็ไปที่ Mountain กันต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็คือวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายนะครับ ในการ craft ค้อน Frostner เนี่ย ดรากี้ครับ ดรากี้ นี่นะครับ ก็จะ drop item ชิ้นสุดท้ายครับ Frizzy Frizzy นะครับ Frizz โอ้ช่างเถอะอ่านยากอ่านเย็นเหลือเกิน แล้วก็จะกลับไปที่บ้านนะครับ เพื่อไป craft ค้อนค้อนศึก Frostner นี่นะครับ แล้วก็จะสามารถ craft Frostner ได้แล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ craft ให้ดูนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมก็ craft ไปแล้ว แล้วก็ผมก็ใช้ตังค์หมดไปแล้ว ก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อยีเมียฟิตมาทำให้ดูได้นะครับ เราก็จะได้ค้อนศึก Frostner มาใช้แล้ว ประโยชน์ของค้อนนี้นะครับ ค้อนศึก Frostner เนี่ยเหมาะสำหรับการนำไปลงดันกระดูก แล้วก็ป่าป่าซอยมากนะครับ เพราะว่าเอ่อพวกพวกพิษเนี่ยมันจะแพ้ทางธาตุน้ำแข็งมากเลยนะครับ